เขื่อนแม่สรวย สงกรานต์ที่ผ่านมาปีนี้เราได้มีโอกาสไปเที่ยวเขื่อนแม่สรวย เราไปกันในวันที่ สิบสี่ สิบห้า ซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทย สงกรานต์ เป็นวันที่ผู้คนพักผ่อน ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลกันมาที่เขื่อนแม่สรวย เพราะว่าปีนี้เขื่อนแม่สรวย มีน้ำเยอะมากกว่าทุกปีไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือแพเปียก ซึ่งที่นี่จะมีบริการแพเปียกให้เราสามารถนั่งแพล่องแพเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็แนะนำให้มาเล่นกันได้ เหนื่อยกันมาทั้งปี ทำงานกันมาร้อนๆ มาเล่นแพเปียกกัน คลายร้อนมาชาร์จแบตเติมพลัง เติมความสุขที่ไม่เหมือนที่ไหนที่นี่สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ลงนั่งแพ ก็จะมีคนรดน้ำ ปกติแล้วเราจะสาดน้ำกันบนฝั่ง แต่ที่นี่เราสาดน้ำกันในน้ำ เป็นความสุข ความสนุกสนานที่แปลกใหม่ ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ทั้งเสียวแล้วก็ทั้งตื่นเต้นค่าเช่าแพนั่งราคาก็จะแตกต่างกันไปตามฤดูกาล ถ้าเป็นช่วงฤดูไฮซีซั่นราคาก็จะสูงหน่อย ถ้าเป็นช่วงปกติราคาก็จะลดลงอยู่ที่ประมาณรอบละเจ็ดร้อย แต่ว่าไม่เท่ากัน แต่แลกกับความสุขที่ได้ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ที่นี่น้ำใสไหลเย็นน้ำสะอาดมาก สำหรับใครที่มากันเป็นครอบครัว ก็สามารถนั่งกันเลยเป็นสิบสิบคน แล้วก็สามารถหารค่าใช้จ่ายกันได้ ที่นี่น้ำไม่ลึก มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล สำหรับใครที่จะนั่งเรือหรือว่านั่งแพ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่หัวท้าย และแนะนำให้ใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัย นั่งจากด้านบนลงมาด้านล่างก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที สายน้ำไหลเย็น ผู้คนอาศัยเขื่อนแม่สรวย ในการเพาะปลูกเกษตรกรรม ในการเล่นน้ำ ในการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านที่มาขายของ สร้างอาชีพให้กับผู้คนเงินไหลเข้าสู่ ชุมชน และหมู่บ้าน กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น นักท่องเที่ยวก็ได้ความสุขทางใจ ได้ผ่อนคลายร้อน ได้มีความสุขกับครอบครัว
ได้ได้ได้ ขอบคุณครับ
เราก็จะไปลงเล่นห่วงกันก่อน เพราะว่าเรามากันช่วงเย็นๆ ประมาณสี่โมง เกือบจะห้าโมง เพราะว่ามาตอนเช้า รู้สึกว่ารถจะเยอะมาก เราก็เลยมาช่วงเย็นๆเรามาเช่าห่วงยาง ห่วงละประมาณ สามสิบ บาท มีค่ามัดจำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ก็รวม หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เหมือนกับขายให้เลยนะ ถ้าเราไม่ไปคืนเราสามารถซื้อได้เลย หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ว่าเป็นค่ามัดจำเราก็ต้องไปคืนนะครับ นั่งห่วงยางสบายๆ หรือว่าใครจะไปนั่งแพเปียกก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก บอกได้เลยว่าที่นี่สนุกสุดๆ ฟังคนอื่นเล่ามาสิบปากไม่เท่ากับไปด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวเขื่อนไปเที่ยวทะเล ถ้าเราฟังแต่คนอื่นเล่า เราก็จะได้แต่สิ่งที่คนอื่นเล่า แต่ถ้าเราไปด้วยตัวเราเอง เราก็จะได้สัมผัสและได้รับความสุขที่จริง ความสุขที่เราสัมผัสได้ พกกล้อง พกมือถือไปหนึ่งตัว พกกระเป๋าสตางค์ไป ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามสบายๆ ผ่อนคลาย แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขนั้นอยู่ไม่ไกล